ซ้ายยังอยู่ ตัวล่างพี่ไม้อะ ระวังระวังนะ
อุ้ยอีเหี้ยสวยสวย
ลากกูเหรอลากกูเหรอ ลากกูเหรอ บั๊กเหรอใช้บั๊กของเกมเหรอใช้บั๊กของเกมเหรอ
นี่ใช่ใช่ ไหลอีก
อือหือ ระเบิดใครวะเนี่ย
ใช่ไหม วิ่งมา เอ้านายท่านนะ เบอร์สี่เล่นเบอร์สี่เล่นเบอร์สามสี่
ตาย
สวยพี่
ตัวเดียว
ยิง
Pick me please
สวย
ตกตกหนึ่ง
มาละ
Pick me up please
เข้าหัวหนึ่งเมตรออกวะไม่ออก คำหนึ่ง สวย
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไง
สวยเกือบตายเวยเนี่ย
ตามพี่มาละ
อยู่ข้างหลังนู้นสวย
เอ้าเฮีย ชุดเดียว
ก็เห็น ไม่มีคนแยกไปหรอ
ไหนไหนโอเคโอเคเมื่อกี้
ไม่ทันแล้วมั้งน่ะไกลละ เฮ้ยสองคนลงข้างหน้า Two just land at the house นี่ไงไม่มีรถ ไปแล้ว ตายโดนยิงหมดตี เออวิ่งกลับแบบว่าเกียร์ทีนี้น่ะ
มามาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา ไหนไหนใครไม่มีปืนมาเอาเลยเนี่ย เอาไว้ป้องกันตัวหน่อย
โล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 
เฮ้ย เอาละยูโรคอใหญ่แล้วตอนนี้
ไม่เอาหารถแป๊บนะพี่ไม้ยิงเลย รถ
Okay, let's go. Come with me, honey. Fire car.
อ่ามีรถสี่ไหมคอมแถวนั้น
ไม่มีพี่ ไปหา
โอเคโอเค ยูโรวิ่งชิดบ้านไว้นะเผื่อมีรถมา
โอเค
อ่ะมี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 รถสีละ
โอเคโอเค
อ่า
โอ้โห
อ้าวขอโทษพี่ไม้
วิ่งหลบกำแพงทำไมเนี่ยบอทโอ้
ขอโทษ วัดอะไร
ใช่เอาเลยเอาเลย
โอเค โอเค มันทิ่มลงน้ำ
มีรถไหมคันนึง
จอดแล้ว
อ่ามันทิ่มลงน้ำ
They park in the in the water
มันจอดแล้วมันจอดแล้ว
ตอนที่วงยังใหญ่เอ้ยมันขึ้นทางนู้น สวย
ไป
มันโดนข้างหลังยิงพี่
อืม
โอ้โห
แม่งยิงผม โอ้วง ไอ้เหี้ยจะอ้วกกับวง
ไอ้เหี้ยแม่งเจาะยาง
ไปไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ฝั่งเรา ไอ้เหี้ยเนตไหม
เฮ้ยมันโดนหลังสวย
You have to run and I said in English.
เขาก็ตาย
Okay.
เก็บยากอ่ะ
โอ้โหไปไงวะเนี่ย
ผมเอาขวามันโดนข้างหลังเข้า ไม่ได้เข้ามาหรอก
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
โอ้ เหี้ย
ไอ้ตรงนี้เนินล่างเล่นได้พี่
อย่างลาบเลยตรงพี่อะเหี้ยอย่าง วงแม่งไม่ให้เลยไม่มีความให้เลยสัตว์
หลังน้ำเจ็บ ชุบกันชุบกันชุบกัน
โอเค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 สโมกให้พี่อีกอันหนึ่ง
ได้แล้วได้แล้ว ไอตัวดีมานี่เลยสัตว์พออยู่นั่นแหละไอเวน มันปิดมันปิดหมดตีแล้ว
โอเค อยู่ในบ้านนะความ
พี่โยข้างหลังนะใช่
โอเคโอเคพี่ส่องอยู่พี่ส่องอยู่
เอ้าพี่มาได้เฉย อยู่ในบ้าน inside the house ออกออกบ้านสวย
แตก
ในบ้านอีกตัวนึง
โอเค
ออกวิ่งออกวิ่งออก
อุ้ยโดนระเบิด สวย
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 พี่โดดลงมาพี่โดดลงมา
โอ้ sorry เกน
พี่โดดลงมา
เนี่ย พี่โดดมาแล้ว sorry เกน I'm very sorry
มันปาเน็ต ผมขึ้นผมขึ้นบ้านข้างๆ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโดดไม่ขึ้นพี่ไม้
เอา
ไม่ พี่โล พี่ไม้ ดักไว้พี่ไม้ล็อกไว้มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนโดดมาโดดมา
โอเคสองสอง
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนหลังแม่งด้วย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ไม้ฝั่งไหนพี่ไม้ล็อกไว้ ไม่อยู่ไม่กลัวไม่อยู่ไม่กลัว นี่พี่ไหม ฝั่งนี้เดี๋ยว
โอ้โห
เออหมดเตะเออ
ปืน
เออไม่ได้ลบยี่สิบเอ็ดโอ้ไอ้เหี้ยจะร้องไห้
เฮ้ยดูเลือดมันดี
ตัดเลย
โอ้โห
ลบสิบ
มันห้อยตัวหินไว้ ตัวหินยังอยู่เลยเอ้า
มาดี
น็อกได้เหรอ
ได้น้องได้ตัวหนึ่ง ไป
ไม่กอบวะ
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
เฮ้ยมันจอดมันจอด โน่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 
คอมคอมจัดเลยจัดเลยคอมสวยสวยสวย
หลังต้นไม้ Need energy drinks ฮะเนี่ย
ฮะ
I need energy drink อยู่ฮะเนี่ยไปเราเข้าวงดีกว่า Let's get in a circle
โอเคโอ เคไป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 
โอ้ถ้าผมมีคูณแปดนะเมื่อกี้
นั่นน่ะเหรอพอมันโดนยิงเสร็จมันบอกโอ้โหกูยังชอบมันพูดอย่าง
พี่ก็ฟุกแหละมันยิงไปมั่วๆคิดว่าไม่โดนแหละตอนแรก ลองยิงดูเฉย
จอดจอด
เฮ้ยซ้ายมือมี
เฮ้ยซ้ายมือ พี่ไม้ดูข้างหลัง
อ่าพี่เจอแล้วอยู่ตรงนี้
Marked a location.
เอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชนแม่นตาย
เบื่อ
เดี๋ยวบอท
แล้วปะ
<laughs> พี่เราก็คิด
ไม่ต้องสิ่งอะไรมาก มีบอทเอาของมาเสิร์ฟ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่โอ้ยไม่มียาหรอการขอยาหน่อย โอ้เฮ้ยมีตัวมีโอเคการขอยาหน่อยไอ้เหี้ย
อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว
ในศพมียาปะ
พี่ไม้หมดใช่ไหมพี่
หมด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 
มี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 เอาตายวง <laughs> โลกโลกโลก น็อกน็อกน็อก
อุ้ยเหี้ยเจ็บหลังกองไฟยัง อยู่
Watch out!
แล้วก็นี่อีก ตัว
Watch out!
กองนู้นกองนู้นกองนู้น อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว หลังกองฟางซ้ายน็อกแล้วเหลือ
ตัวนี้ตัวนี้
Watch out!
ขวาเหลือขวาเหลือขวาพี่ไม้เหลือขวา มาดิ เอ็ม เจ็ด
อืม
เน็ตไป ชุบได้ ชุบได้พี่ชุบได้ก่อนชุบก่อนเอาตัวเฮ้ยซ้าย
เฮ้ยเชีย
Watch out!
เอาตัวนั้นน็อกแล้วไม่ใช่เหรอวะ
จริง
เอา ตัวขวาหมดเหรอ
สองตัว
ตัวขวาพี่ไม้ได้
โอเคโอเคเรือซ้ายคอม
ตัดวงมามึงต้องออก
โอเคโอเค
ยิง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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อบัตร
โอเคเอาของบอด
สวย
ปืนอะไรอ่ะ
ไอ้สกาไปเลย
โอ้สกา โอเคปะ
ด้วยความว่าเว้ย buggy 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 buggy
เอายิงไปยิงนะ
คิดตัวเองคิดตัวเอง ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยรถมาข้างหลังผมทางนี้ทาง นี้อาคา
Watch out!
สวย
หมด หมด
หมดละ
หมด
หมดเสย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะยังขึ้นราคา
เอ้า เดี๋ยว
Make my skirt gear.
เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม ใครเล่นก็เล่นเลยไม่เล่นแล้วไม่มีตังค์
มีเอดับที่พี่มาอีกกัน
เหรอ อุ้ย double เอดับว่ะพี่เฮ้ยผมขอคูณแปด
ใช่
ผมได้คูณแปดแล้วผมได้คูณแปด ผมอยากได้คูณแปดแล้ว คูณแปดหายไปแล้วอีกเปล่า
หมดแล้ว
smoke ตรง buggy ให้ผมหน่อยผมจะ
หมดแล้ว
บิวดูโอเคผม smoke บิวดูไง
โอเค
มุมสูงกว่า
โอเคเจอเจอ
Yeah, I see one.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Yeah.
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว see him
แสดงว่ามีตัวรอดแสดงว่าจะต้องมีตัวโยกซ้ายมาด้วย
เอ้าน็อกวงน็อกวงใช่ใช่ใช่
นี่ไง
น็อกวงเหรอ
One right next to me.
โอเค โอเคอันล็อก
ข้างๆเกมเลยตัวนึง
ไว้ไว้ ตอนไหน
เฮ้ยตรงนี้ตรงสวย ได้หนึ่งตัว
อื้อหือ
ติดเกมอีกแล้ว
ทำไมยิงมันไม่โดนวะแป๊บนึงเมื่อกี้
ดู replay ดิ
นอนเออมันนอนตรงเนี้ย ไม่ไม่ผมไม่ได้ตาย เออผมก็ยิงไม่ยิงไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้
เนี่ยมันนอนอย่างงี้
มุมมุมมันต่ำกว่าผมก็กดลงหญ้าลึกเลยนะ เมื่อกี้